โน้ตคะ วันนี้เพื่อนของหวาน จะมาพักที่นี่กับเรานะคะ อ้าว เพื่อนของคุณ เพื่อนที่ไหนอีกล่ะ ทำไมผมไม่เคยรู้จัก เพื่อนคนนี้ของหวาน เขาเพิ่งกลับจากเมืองนอกมาค่ะ เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน ทีนี้เขาก็เลยอยากมาเที่ยวบ้านเรา แต่ก็จะมาพักกับเรา สัก 2-3 วันค่ะ หวานคิดว่า คุณคงไม่ว่าอะไรนะคะ ผมจะไม่ว่าอะไร เพื่อนของคุณก็เหมือนกับเพื่อนของผม มาสิ เราจะได้มีเพื่อน เดี๋ยวถ้างั้น คุณพาหวานแวะซื้อของหน่อยนะคะ หวานจะแวะซื้อเครื่องดื่ม เพื่อนของหวานดื่มเก่งมาก คุณมีเพื่อนดื่มแล้วล่ะค่ะ ใช่ คุณน่ะไม่ค่อยดื่มเป็นเพื่อนผมเลย ดีๆ ถ้างั้นผมแวะเลยนะ ค่ะ จากนั้นทั้งสองก็แวะซื้อเครื่องดื่มกัน แล้วก็กลับแก้ม จากนั้นเมื่อมาถึงบ้านแล้ว ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เฟิร์นเพื่อนของหวานก็เลยโทรมา หวาน ฉันมาถึงเมืองไทยแล้วนะ แล้วแกส่งตำแหน่งให้ฉันด้วย ฉันจะไปบ้านแก ได้สิเฟิร์น รอแป๊บนะ จากนั้นหวานก็ส่งตำแหน่งให้กับเฟิร์น ไม่ยากนัก เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว เฟิร์นก็มาที่บ้านของหวาน เมื่อเฟิร์นมาถึงแล้ว หวานก็จัดการทำกับแกล้ม แล้วก็ซื้อไวน์มาตั้งขวดใหญ่ นี่แก ฉันซื้อไวน์มาให้แกด้วยนะ อ้าว แกดื่มเป็นด้วยเหรอ ฉันดื่มไม่เป็นหรอก แกก็ดื่มกับโน้ตไง อ้าว ได้ไงล่ะ ก็ต้องดื่มด้วยกันสิ ฉันไม่เอาเปรียบแกหรอกนะ หวาน ฉันไม่คิดว่าแกจะเอาเปรียบหรอกนะ แต่ฉันไม่กล้าดื่ม เอานะ จิบๆไป คิดซะว่า ฉันมาหาแก แกจะไม่ดื่มได้ยังไง ได้ได้ ถ้างั้นนิดเดียวนะ ได้เพื่อน ทั้งสองช่วยกันทำกับแก้ม ส่วนโน้ตนั้น นั่งรออยู่ตรงที่จัดไว้เตรียมสำหรับ ต้อนรับเพื่อนของหวาน และแล้วทั้งสามก็มานั่งดื่มกัน นี่เฟิร์น แกไปอยู่ที่เมืองนอกนะ เป็นไงบ้างวะ แล้วแฟนแกน่ะ มาด้วยหรือเปล่า ไม่หรอก แฟนฉันเป็นฝรั่งจะมาได้ไงล่ะ แล้วแกจะอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยกี่วันล่ะ ก็ กะว่าจะอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง จะค้างอยู่กับแกสัก 2-3 วัน หวังว่าคุณคงไม่ว่านะคะ คุณโน้ต ไม่เลยครับ ยินดีต้อนรับ คุณเป็นเพื่อนของหวาน ผมจะไม่ว่าได้ยังไงล่ะ ขอบคุณค่ะ สายตาของเฟิร์น ที่มองโน้ต โน้ตเอง ก็มีสายตา ที่มองเฟิร์นอย่างแปลกๆ เพราะทั้งสองดื่มกันจนได้ที่ ส่วนหวานนั้นไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก พอจิบไวน์เข้าไปเท่านั้น หวานก็รู้สึกมึนๆ นี่เฟิร์นพอแล้วนะ ฉันไม่เอาแล้ว รู้สึกมึนๆยังไงไม่รู้ว่า เดี๋ยวอ้วกแตก อะไรกัน ฉันยังไม่ระคายผิวเลยนะเนี่ย ก็แกมันดื่มเก่งนี่ ก็ฉันบอกแล้วไงฉันไม่เคยดื่ม นี่คุณโน้ต ดูเมียของคุณสิ ข้ออ่อนจริงๆ ครับ หวานก็ไม่เคยดื่ม นี่ถ้าไม่ใช่คุณน่ะ เขาก็คงไม่ดื่มนะ จ้า แม่เพื่อนรัก ถ้างั้นเอาอีกแก้วหนึ่งนะ หน่อยเดียว จิบนานๆ ก็ได้ ทั้งสามคุยกันไปอย่างสนุก เพราะไม่ได้เจอกันนาน หวานรู้สึกว่า ตัวเองจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยบอกกับเฟิร์นว่า เฟิร์น ฉันไม่ไหวแล้วว่ะ ฉันไปพักก่อนดีกว่า แกนั่งดื่มต่อกับโน้ตเถอะ อ้าว ถ้าแกไม่อยู่แล้ว ฉันจะนั่งต่อได้ยังไง ผัวเพื่อนนะเนี่ย เดี๋ยวฉันก็คาบเอาหรอก บ้า ถ้าแกกล้าคาบ ก็เอาสิวะ แหม ฉันก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ แกไม่ไหวจริงๆเหรอหวาน ใช่ โน้ต พาหวานไปที่ห้องหน่อย เดี๋ยวคุณค่อยกลับมานั่ง ดื่มกับเฟิร์นต่อนะ ได้ครับ จากนั้นโน้ตก็พยุงหวาน ไปที่ห้องของเธอ นี่ คุณไม่ไหวจริงๆเหรอหวาน ใช่ค่ะ คุณดูแลเพื่อนให้หวานด้วยนะ ครับ คุณไม่ต้องห่วงหรอก พักผ่อนให้สบายเถอะ ผมจะรับแขกแทนเอง โน้ตยิ้มอย่างมีเลสไน เมื่อพาเมียของเขาเข้าห้องไปพักแล้ว เขาห่มผ้าให้กับหวาน เปิดแอร์เย็นๆ เขาก็เลยออกมาข้างนอก เฟิร์นนั่งจิบไวน์รออยู่แล้ว อ้าว หวานหลับแล้วเหรอคะ คุณโน้ต หลับแล้วครับ หวานก็ไม่เคยดื่ม เขาก็เป็นแบบนั้นแหละ ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะดูแลคุณเอง ขอบคุณมากค่ะ สายตาของเฟิร์น ประสานกับสายตาของโน้ต ทั้งสอง ต่างก็คิดอะไรอยู่ในใจ โน้ตถามเฟิร์นไปว่า คุณเฟิร์นครับ คุณกลับมาที่เมืองไทย แล้วสามีคุณไม่ว่าเหรอครับ ไม่ว่าหรอกค่ะ เขาเป็นฝรั่ง ฟรีสไตล์ หวานน่ะ จะมีผัวอยู่ที่เมืองไทย กี่คนก็ได้นะคะ อ้าว อย่างนั้นก็ได้เหรอครับ ใช่สิคะ คุณน่ะ สนไหมล่ะ โน้ตสบตาเฟิร์น แล้วก็ยิ้มหวาน สนสิครับ แล้วคุณไม่กลัวน้ำหวานเหรอ กลัวอะไรกัน หวานก็หลับไปแล้ว ผมบอกเขาแล้วไง ว่าผมจะดูแลคุณแทนเขาเอง ดูแล ในฐานะอะไรเหรอคะ ก็ในฐานะ ผัวเพื่อนของคุณไงล่ะ แล้วคุณ จะกล้าเหรอคะ เกิดน้ำหวานมาเห็นเข้าล่ะ ไม่หรอก เมาออกขนาดนั้น คงไม่ตื่นมาเห็นหรอก พูดจบ โน้ตก็ขยับเข้ามานั่งใกล้กับเฟิร์น แล้วก็จับขาของเฟิร์น เฟิร์นใส่กระโปรงสั้น ขานวลเนียน เลี้ยวขาขาว ทำให้โน้ตนั้น รู้สึกว่า เขามีความรู้สึกแปลกๆ คุณโน้ตคะ นี่คุณกล้ามากเลยนะ อยู่ในบ้านของคุณเอง ทั้งๆที่ภรรยาของคุณก็อยู่ ผมก็เป็นผู้ชาย เหมือนกับผู้ชายทั่วไปแหละครับ เมื่อเห็นสาวๆสวยๆ มาอยู่ บ้านของผม ผมจะอดใจไหวได้ยังไงกันล่ะ เฟิร์นยิ้มยั่วยวนเขา แล้วก็แอ่นหน้าอก ทำยั่วเขาอยู่อย่างนั้น โน้ตก็ไม่รอช้า เอื้อมมือมากอดเฟิร์น แล้วก็ล้วงเข้าไปในเสื้อ เฟิร์นหลับตาพริ้ม คุณเฟิร์นครับ คุณเนี่ย นุ่มนิ่มไปทั่วร่างกายเลยนะ จริงเหรอคะคุณโน้ต เฟิร์นทำเสียงกระเซา จริงครับ ถ้างั้น คุณจะรอช้าทำไมล่ะคะ เวลามีจำกัดนะคะ ครับ จากนั้นเฟิร์นและโน้ต ก็ล้มลงตรงโซฟาตัวนั้น แล้วทั้งสอง ก็ช่วยกัน ออกกำลังกายอยู่ตรงนั้น จนในที่สุด ทั้งสองก็ออกกำลังกายเสร็จ โน้ตบอกกับเฟิร์นว่า เดี๋ยวผมเข้าไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวหวานตื่นขึ้นมาจะสงสัยเอา วันหลังคุณก็ยังอยู่ต่ออีก เราค่อยสนุกกันนะครับ ได้ค่ะโน้ต ฉัน จะเข้านอนเหมือนกันค่ะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วโน้ตก็เดินเข้าห้องของเขาไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนเฟิร์นนั้น เขาฟรีสไตล์อยู่แล้ว เขาเองก็ไปอยู่เมืองนอกซะนาน เรื่องแค่นี้เอง มันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ น้ำหวานเดินเข้าห้องไป อย่างอารมณ์ดี แล้วก็นอนหลับอย่างมีความสุข